กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันวิเดชนินจาสามร้อยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้หลายค่ายหลายฝ่ายเนี่ยได้ทำการเปิดตัวรถใหม่ๆกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็รวมถึงค่ายน้ำเงินอย่าง Yamaha นะครับได้เปิดตัว YZF-R3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยกันจริงๆครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ sport fairing ที่หลายๆคนเฝ้าตารอมานาน หลังจากที่มีภาพหลุดมายั่วน้ำลายแฟนๆของ Yamaha ก่อนหน้านี้นะครับในที่สุดแล้วนะครับ Yamaha ก็ได้ทำการเปิดตัว YZF-R3 สองพันสิบเก้า นะครับพร้อมกับ YZF ยี่สิบห้า นะครับที่ประเทศอินโดนีเซียควบคู่กันไปด้วยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับของตระกูล YZF-R3 นะครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่สองแล้วนะโดยเขาได้บอกนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง YZF-R6 แบบเต็มๆแต่ก็โดนแซวนะครับว่าเหมือน r15 สำหรับสเปคของ New Yamaha YZF-R3 สองพันสิบเก้า นั้นนะครับสองสูบเรียงสี่จังหวะระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับสำหรับชิวหน้าและการออกแบบไฟท้าย แอล อี ดี ด้านหน้านั้นได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้า YZF-R1 นั่นเองนะครับตัวเชสซีของเขานะครับมีน้ำหนักเบานะครับแต่แข็งแรงมากและตัวรถนะครับยังมีความคล่องตัวนะครับบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตสูงแฮนด์จับโช้คแบบใต้แผงคอนะครับและยังแถมเบรกแบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะแต่ในตอนนี้นะครับทาง Yamaha ยังไม่ได้ทำการเปิดเผยราคาที่แท้จริงของเจ้า YZF-R3 สองพันสิบเก้า คันนี้และหลายเสียงก็คงคาดเดากันว่าคงไม่โดดไปจากตัวเก่ามากนะครับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาททำนองนั้น ซึ่งแน่นอนครับเมื่อออกมาก็ต้องมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนสำหรับรูปลักษณ์ใหม่ที่ไม่ค่อยจะชินตากันเท่าไหร่นะครับซึ่งหลายเสียงบอกผิดหวังนะครับเพราะว่ามันเหมือน r15 มากเกินไปหรือเปล่า
แม่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดียวกันกับ Ninja สี่ร้อย กับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อไม่นานมานี้
ดังนั้นนะครับพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพวันนี้ผมเลยเอาภาพมาเปรียบเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับก็ทำการเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยในแต่ละจุดนะครับแต่สาเหตุที่มันคล้ายกันขนาดนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นตระกูล วาย แซด เอฟ เหมือนกันนะแต่ก็มีจุดต่างบ้างนะครับอย่างเช่นไฟท้ายนะครับแล้วก็แฟริ่งด้านข้างเอาจริงๆมันก็มีความคล้ายนั่นแหละนะครับแต่ว่าด้วยมิติรถที่ออกแบบใหม่แล้วผมว่าคันจริงมันก็จะหล่อไม่น้อยเลยทีเดียวเอาเป็นว่าก็แล้วแต่มุมมองของในแต่ละคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพรีวิวคร่าวๆของเจ้า YZF-R3 ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาเป็นว่าโฉมใหม่เป็นยังไงชอบใจกันหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ